งานวิจัยชี้ในช่วงวินาทีก่อนตายสมองของเราอาจระลึกเห็นภาพชีวิตทั้งหมดที่ผ่านมาจริง เป็นที่พูดถึงกันมานานแล้วว่าในช่วงขณะก่อนตายคนเราจะเห็นภาพชีวิตทั้งหมดแล่นเข้ามาในหัว งานวิจัยชิ้นใหม่ช่วยยืนยันว่าอาจจะเป็นเช่นนั้นจริง หลังนักวิทยาศาสตร์ได้บันทึกกิจกรรมทางสมองของผู้ป่วยวัย 87 ปีโดยบังเอิญและเป็นครั้งแรกที่เคยมีการบันทึก ผู้ป่วยชายรายนี้เข้ามาที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งหลังจากที่ลื่นล้มจนทำให้เลือดคั่งในสมอง แพทย์จึงสั่งให้มีการบันทึกคลื่นสมอง หรือ EEG จนระบุได้ว่าเป็นโรคลมชักแต่ในขณะที่กำลังบันทึกอยู่นั้น ผู้ป่วยก็หัวใจวายและเสียชีวิต การบันทึกคลื่นสมองของผู้ป่วยพบว่า ในช่วง 30 วินาทีก่อนและหลังความตายการทำงานของสมองมีลักษณะคล้ายกับเวลาฝัน การระลึกถึงความทรงจำรวมถึงการนั่งสมาธิทีมนักวิจัยจึงได้นำสิ่งที่บันทึกได้มาศึกษาต่อ โดยได้ตีพิมพ์ลงในวารสาร Frontier in Aging Neuroscience ทีมนักวิจัยพบว่าสมองยังคงทำงานอยู่ในชั่วขณะของความตายหรือแม้กระทั่งหลังจากที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้ว โดยพบว่ามีการสั่นของประสาท Neural Oscillation ประเภทต่างๆ เช่นคลื่นอัลฟาเบต้าเดลต้าทีตาและแกมมา ซึ่งคลื่นสมองเหล่านี้บางส่วนโดยเฉพาะอัลฟาและแกมมามีส่วนในการทำงานขององค์การระลึกถึงความทรงจำ จึงทำให้นักวิจัยเชื่อว่าคลื่นสมองในชั่วขณะก่อนตายน่าจะสะท้อนถึงการเกิดปรากฏการณ์ Life Recall หรือการระลึกเห็นภาพชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด อย่างไรก็ดีงานวิจัยครั้งนี้ยังเป็นการศึกษาแค่เพียงหนึ่งคนทีมนักวิจัยจึงอยากให้มีการทำวิจัยเพื่อหาคำตอบเพิ่มเติมต่อไป แต่งานวิจัยครั้งนี้แน่นอนว่าเป็นที่น่าสนใจและช่วยให้เข้าใจปรากฏการณ์ในชั่วขณะก่อนความตายได้ดียิ่งขึ้น ดร.อัดมานเซมอมาศัลยแพทย์ประสาทจากมหาวิทยาลัยหลุยส์วิลล์ในสหรัฐอเมริกา และผู้นำการวิจัยให้ความเห็นว่า สิ่งที่เราอาจเรียนรู้จากงานวิจัยชิ้นนี้คือ แม้บุคคลที่เรารักจะหลับตาลงและจากเราไปพักผ่อน แต่สมองของพวกเขาก็อาจจะกำลังระลึกถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่พวกเขาได้เจอมาในชีวิตก็เป็นได้